สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกลับมาพบกับผมอีกแล้ว โก้สุดหล่อโสดจีบได้นะครับ โสดจีบได้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เลรส กุ้งเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด นะครับ เราจะมา แกะลองชิมกันเลยนะครับ อืม อร่อยมากครับ อืม อ่า อร่อยมากครับ อร่อยมาก รสชาติดีมากครับ ลองชิมอีกชิ้นหนึ่งครับ ประกาศนี้ครับ นี่นะครับ อ่าครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยมาก <laughs> เลรสนี้อร่อยมากครับ กินแล้วว่าฟินนะครับ ที่เราหายหน้าไปนานนะครับ หายหน้าไปนาน เพราะว่าผมก็ไม่มี ไม่มี เอ่อ คลิปว่าจะลงคลิปอะไร หรือว่าผมก็ไม่รู้จะเอาขนมอะไรดีมารีวิว ก็ถ้าใครรู้ว่าจะให้ผมรีวิวขนมอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้นะครับ ฝาก repost ให้ผมนะครับ repost repost กด repost นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝาก repost ให้ผมนะครับ วันนี้ผมอาจจะถ่าย ถ่ายใส่หมวกนะครับ วันนี้ใส่หมวก วันนี้อาจจะถ่ายใส่หมวกนะครับ ใส่หมวก เราจะมากินปิดท้ายกันนะครับ ปิดท้ายอืมใครมีคำถามอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ใครหรือใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหน อย่างเช่นคลิปเต้นอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวแม้แม้ม้าต้องแพ้ลา ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แปลว่าลาไปก่อนนะครับ ลา ช่วงหน้าติดตามชมได้นะครับว่าผมจะมารีวิวขนมอะไรอีกนะครับ ขนมอะไรอีก อยากใครอยากให้ผมรีวิวขนมอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้ กินปิดท้ายนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again tomorrow แท็กผมโก้สุดหล่อไว้นะครับ ผมขอตัวไปก่อน อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ อันนี้รถใหม่นะครับ รถใหม่ รถใหม่ลืมบอกไปนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาบอกกันแค่นี้